ใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วค่ะทุกคนบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ กับน้องไก่งวง แต่อันนี้มันจะเป็นหมวกที่อยู่บนหัวของเรานั่นเอง บอกเลยว่าเฮ้ยมันก็แปลกๆดีแล้วก็ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะน้องๆเพราะเขาแจกเพียงแค่ สี่พัน ชิ้นเท่านั้น และตอนนี้นะคะน้องๆของออกไปนิดเดียวเองยังเหลือเยอะเลย เข้าแมปตามพี่แป้งมาเลยจ้า พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าเล่นยังไงบ้าง สิ่งแรกที่น้องจะต้องรู้ก็คือน้องๆจะต้องตามหานะคะ ตั๋วสีทองอันนี้ทั้งหมด สิบ ใบ ซึ่งน้องๆไม่ต้องกังวลนะคะว่าเฮ้ยมีคนจะแย่งเราไหมซึ่งทุกคนก็เห็นเหมือนเราค่ะ แต่เขาจะไม่แย่งเรา เพราะหากเขาเก็บของเขาเราเก็บของเราเนี่ยเราจะไม่ถูกแย่งไปค่ะทุกคน ซึ่งน้องๆเนี่ยจะต้องเก็บทั้งหมด สิบ ใบนะคะ ซึ่งบอกก่อนเลยว่ามันจะกระจายอยู่ทั่วแมปนะคะน้องๆและมันต้องใช้เวลาในการหา หากน้องๆได้แล้วให้น้องๆมาคุยกับ เอ็น พี ซี นะคะ แต่ดูเวลาด้วยนะคะ หากมันขึ้น ยู จี ซี แล้วเลขศูนย์แบบนี้แปลว่าตอนนี้เขายังไม่เพิ่มสต็อกค่ะ และน้องๆนะคะจะต้องเข้ามารับอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนสองทุ่มของวันนี้นะคะ เขาจะเพิ่มสต็อกในรอบใหม่นั่นเอง ให้น้องๆกด E ย้ำคลิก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 แบบนี้เลยนะคะ แนะนำว่าให้เข้ามาตอนหนึ่งทุ่มห้าสิบแปด ห้าสิบเก้านะคะน้องๆ ไม่งั้นคนจะลุมเข้ามารับของชิ้นนี้เยอะมากๆ แล้วน้องๆจะรับไม่ทันนะคะ หากพลาดตอนสองทุ่มนะคะน้องๆต้องดูเวลา cooldown ใหม่นะคะ ว่าต้องรับอีกทีกี่โมง